อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อครับ เขยเมืองดอกบัวนะครับมื้อนี้ก็มาใส่ใส่บ่วงนะครับ ใส่บ่วงครับใส่ กับเหล็กนะครับ นี่กับเหล็กโมดิฟายเฮานะครับ ก็ใส่บ่วงครับใส่เหล็กนะครับ กับเหล็กเข้าใส่เก้าหลังครับ ส่วนบ่วงบ่วงดีดบ่วงซิ่งเฮานี่ใส่ สิบสิบเอ็ดหลังครับ เหยื่อ กับเหล็กเข้าก็เป็น เขาอ้อยนะครับ ผสม เออ ข้าวขัวเฮานะครับ สูตรเจ้าของเองครับ อ่าเดี๋ยวสิพาส้มไหมครับ นี่นะครับ แต่นี่ก็เป็น บ่วงดีดเฮานะครับ บ่วงสิ่งครับ นี่ก็เป็น เป็นไม้ เป็นไม้ไอ้คางสานะครับปลาก็หลายหลายครับถ้าเฮาใส่แต่ บ่วงใส่อันนี้นะครับ มุมนี้โอ้หนู หลายครับพี่น้องผมปูพรมเลย เดี๋ยวถ้า มาเบิ่งนะครับเฮากับดิทำการใส่นี่ครับ เป็นทาง โอ้ทางงามอีครับ เฮาใส่กับ นี่ทั้งบ่วงทั้งกับเหล็กนะครับ ข้องข้องหนูนี่ก็สุดยอดครับงามอยู่ แต่เป็นไม้เก่าเขาเจ้าดอก นี่นะครับ นี่ เป็นทางลอดออกลอดเขานะครับห้อยกัดหยามขึ้นนี้ครับ ใส่ดักหนาดักหลังครับบานทางข้างในก็เป็น กับเหล็กเข้านะครับ นี่ครับ เป็น กับเหล็กขนาดห้าจุดห้านิ้วนะครับ เป็นเหยื่อเขาอ้อยนะครับ นี่ครับเป็นเป็นไม้คางสาครับ ว่า น้ำให้หน้าน้ำอันนี้เขาเจ้าเพิ่น เพิ่นไถหน้าเบิดแล้วนะครับ หนูเขาสิไปใส่ครับ ผมก็ว่ามันอยู่นี่แหละ ห้อยมันกัดหญ้ากัดหยัง มุนเต็มเลยนี่ครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ยอด โอ้พื้นนี่ผมว่าหนูหนูแผงหนูพุกไงนี่นะครับ เบิ่งจากสังเกตไม้แล้ว งามดีครับ นี่ก็อีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นทาง ทางมันใหญ่แห้งครับ ขนาดเป็นป่าครับ ใหญ่ไงจักถีใส่จังได้เนี่ย มองนี่ก็กับเหล็กอีกครับ เป็นห้อยแบบ ห้อยมันหากินนะครับ มองนี้มีขี่พร้อมเนี่ยขี่ยังเปียกๆใหม่ๆอยู่ครับ ก็เลยลองเบิ่งครับ หนูเพิ่งเที่ยวครับ ก็เลย กินบักห้อยห้อยกินบักหอยพร้อมนะ เอาเป็นว่า ตักสีว่าหลุ่นน้ำกระแรงบ่เด้อครับมื้อนี้ ถ้าบ่หลุ่นน้ำกระแรงก็จัง ถ้าเบิ่งยามมื้อเช้ากันเลยนะครับพี่น้องว่าที่มีความหมานบ่หรือว่าเฮาสิ ฟ้าวนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับมื้ออื่นเช้าครับสั่งกะ ดีดีก็อาจมาหยายามกระแรงนะครับ เดี๋ยวจังทะลุ่นกันครับ อ่าสำหรับไม้นี่ผมก็ว่า มีลุ่นอยู่ครับเพราะว่าเห็นห้อย ห้อยมันกิน หญ้ากินหยังยังใหม่ๆขี่เปียกๆอยู่นะครับ จังไดกะจังขาลุ่นกันนะครับเนาะ บ่เมื่อแรงกะ เมื่ออื่นเช้านะครับจังออกมาลุ่นกันครับว่าเฮาสิ มีความหมานกันบ่นะครับแล้ว อ้าวไปครับ สวัสดีครับพี่น้องมาหอดเวลายามกันนะครับตอนนี้ก็เป็น เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเฮาก็มายามกัน ตอนรอบดึกนะครับว่าสิมีความหมานบ่ ในกะไปลุ้นกันครับพี่น้องไปครับไปน้ำกัน ไปครับสิมี ความหมานเนาะพุ่นอ้อคู่สาเฮากันไรนะครับเนาะมีความหมานกันบ่ไปเฮา ไปลุ้นน้ำกันครับ มาครับพี่น้องเฮา มายามกันครับหลังแรก ครับยังบ่เห็นนะครับ หลังแรกกะ ยังบ่มีอหย่างมาต่ำนะครับ ยังบ่มีเนี่ยมา สูนมาผ่านนะครับ หลังนี้กะ ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ยังบ่มีอหย่างมาต่ำมาทางเด็ดเด็ด ที่เด็ดคือว่าบ่ สิมีความหมานกันบ่พี่น้อง คือเป็นมิดมิดอยู่ฮะครับ หนูออกเด็กบ่ นี่ก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง โอ้ ยังมากินเนาะนี่เนาะ มาพี่น้อง เงียเบิด ลืมเอามาพร้อมนิดหวานเขา แล้วนี่กระว่านนั่นลั่น กว้างมัน ตัวหนูคือบ่หันออกมันเป็นตะออกอยู่ดิพี่น้อง อันนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ครับเห็นว่าครับ กว้างมันงามอีหลี ก็ยังที่เก่าอยู่ครับ มองได้เนาะ อันนี้คือยังยอดกับเล็ก กับเล็กผู้ใดวะครับนี่ ของข้าเจ้าบ่ ลองเว้นเข้ามาใส่คือบ่เห็นเนาะ ข้าเจ้าลืมบ่เฮ้ยเลย อืมหลังนี่ เนี่ยเบิดครับ แต่เปลี่ยนเป็นเขาโพดแทนบัด บ่ลืมเอาเขามา ขออนุญาตด้วยพี่น้องเมื่อกี้นี้ เปลี่ยนบัตรเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเขาโพดแทนครับผมลืมเอา กระปุกเข่ามานำ หมายไว้ใส่แน่เนาะบาน คือลืมแท้เนาะ อืมเอานี่เห็นแล้วครับ พวงก็ยังคือเก่า มีห้อยผ่านครับ โอ้มันหนูมาผ่านบ่วงนะขออนุญาตแก้ไขบ่วง มันครับ อันนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขบ่วงนะครับ นี่นะครับถ้าเขามายามยังมาขึ้น ก็ได้โอกาสแก้ไข บ่วงได้นะครับเพราะว่าหนูหน่อยมัน มาผ่านหรือหนูหยังเหรอครับมาผ่านก่อน หลังนี่ขาบอตี คือจังจี เอ้ยกับเหล็กบ่เนาะบานเนาะ เอ้ยหลังนี่ก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ก็เจ้าเอาไปกินหมดแล้ววะ ผมมาสัมหมายเก่าเขาเจ้าเลย อืม โอ้ โอ้ ปังครับ ถึงจนหนึ่งยางเลยครับ โอ้โห โอ้โหบักแผงไงครับ เห็นไหมพี่น้อง ปัง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับชิรุดครับ สุดยอดครับ บักเอฟไงครับ โอ้ย ผู้หนังครับไงครับ เบื้องหางครับไงก็เรียกก้อยครับ บุ้ย ว่าแล้วตัวครับได้เลือดครับ ไงหลายบ่วงขาดครับใจบ่วงเบอร์สิบเอ็ดครับ สุดยอดครับบักเอฟ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ถ้าบ่มานี่บ่ได้กินแท้ครับตัวนี้ มันที่ขาดอะดีครับว่าพันหยาไป หลังสุดท้ายเฮานะครับ ย่างบ่ทันลันครับ ครับพี่น้องเฮากะมาสรุปผลงานเนาะครับรอบค่ำรอบดึกเฮาครับได้แต้มเดียวครับ นี่ครับได้แต้มเดียวตาโอ้หมักเอฟเลยครับ สุดยอดครับ อุ้ยเนี่ยโตแรกของ ที่ใส่มาครับแล้วก็เป็นคลิปแรกครับ หมานะครับถือว่าหมาครับ คุณนะครับ สุดยอดบักเอฟไง ครับเดี๋ยวรุ่นต่อกันมืออื่นเสาครับว่าสิ ลงเหลือบอนะครับบักเอฟไงอุ้ย ก็ครับ ได้แผลพร้อมนี่ตี บ่วงขาดโง่มาใส่มือเจ้าของครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปใส่ยากันครับ เดี๋ยวพ่อกันมืออื่นเศร้าครับว่าจะมีความหมานบ่พี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็ ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีในรอบเช้านะครับเฮาสิมายาม บ่วงยามกับดักเฮานะครับรอบเช้าว่า จะมีความหมานกันปานใด หลังจากที่เมื่อคืนเฮามายามกันเฮาก็ได้ บักเอฟไปแต้มหนึงนะครับเมื่อคืนเฮา ได้บักเอฟใส่ไงไปแต้มหนึงว่ามาลุ้นช่วยกันครับนี่มื้อเช้านี่ ว่าเฮาสิได้กันจักแต้มนะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ นะครับไปส้มกันครับว่าเฮาสิมีความหมานบ่ยามมื้อเช้าไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เขากลับมาหอดไม้กันแล้วนะครับ มันคืออยู่ซื่อๆอยู่ครับ พอมีดีดพอมีต่ำนะครับหลังแรกก็ได้ เบิ่งกันไปเลยครับ ว่าสิมีความหมานบ่ ทางย่างดีนะครับ หรือสิเหลือแต่บักเอฟบักนี่บ่ตัวเดียวนี่บ่ น้ำหมอ หลังที่สาม กะบ่มีหยัง โอ้ย กับเล็กโดนแล้วครับ ก็ หนูซิ่งหน่อยครับ ขออนุญาตเก็บครับ สองหลังนี่แต่ว่ามีห้อยหยังนะครับ บ่อพาน เขาเกตบางแล้วบ่วงเฮาฟังนี่ ทางงามๆนี่บ่มีหยังมาสูดเลย หลังนี้เด้อ หลังนี้ก็ยัง คือเก่าอยู่พี่น้องโอ้ คุณนะครับเมื่อคืนที่เฮาได้บักเอฟ ได้ยะมุมบักเอฟไง โดนอีกแล้วครับถ้าเป็น โดนหนูอย่างนะ หนูทองขาวครับ โอ้เป็นไม้หนูทองขาวคืออะไรดูพี่น้อง โอ้ยหนูทองขาวหน่อย ตะหมดครับ หนูทองขาวครับ หนูทองขาวหน่อย ขออนุญาตเก็บครับครับเล็กเข้ากับ ทำงานนะครับแต้มหนึงแล้ว สองหลังนี่ บวงฟังนี่บ่มีดีดเลยครับ กับเล็กฟังนี่โดนนี่แล้วครับ เป็นหนูทองขาวอีกคือเก่าครับ เป็นไม้หนูทองขาวอีหลีแล้วครับ ขาวน้อยกับแสบคือเก่าครับ ปิ้งหอมๆเหลือง ว่าในตายครับครับพี่น้อง ถือเอวครับ ถือว่ามีความหมานครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต เก็บแต้มนึงครับ นี่ เป็นหนูทองขาวแล้วครับสองแต้ม เสานี่ก็มีถือว่านับเครื่องครับถือว่ามีเป็น ความหมานนะจับ โอ้ยหลังนี่ หมดขึ้นครับ ข้าวโพดเขามันมาแห้งครับ หนูมันเลยบอกเข่า โอ้บรรยากาศดีครับตอนตอนเช้านี่ อากาศสดชื่นเย็นดีครับ โอ้หนวดปลาดุกขวาครับ อาจจะแนมไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นมูน้อยๆ ปลาดุกขวาครับ ปลาหลายดีครับน้องนี่ มกมกก็ดีแซ่บนะครับพี่น้อง บ่วงหลังนี้เมื่อคืน มีแมวพ่านนะครับ เสามาเงียบครับ เหลือพวกกี่หลังนะครับ สีเบิร์ดแต่ละ อืมจำไม่ได้เนาะบ่าย หลังนี้ก็ไม่โดนนะครับ อืม ห้อยผ่านอยู่พี่น้องหุ่นนะ โอ้ ห้อยกัดเนี่ย มันคือบ่โดน เอาเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ อันนี้โอ้โห เข่าเบิร์ดครับตาบอลันครับ นะเหลือหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ว่าที่นี่แต้มบ่ หลังนี่ก็เข่าเบิร์ดครับ อืมหนูซิ่งบ่นอ ไล่มันเข้ามาเลือกครับมันเลยบอลัน อันนี้ก็เฮ็ดเอาเองครับ มอดิฟายเอาเอง โอ้ย ไล่มันเลือกครับมันบอลัน นี่นะครับหลังที่มันถือเอียบไงมาขึ้น เนี่ยครับอยู่มุมนี่ เดี๋ยวมันส้มหลงร้อยไหมกันนะครับ ไงอีดิ นี่ครับ แตกไส้ว่าได้คาดหวังหยังครับนี่ เป็นทางเก่าๆนี่ ทางครับนี่ใส่ไว้ซื้อครับ ตัวโดนครับ สุดยอดครับ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ได้ยามบวงยามกับดักเฮาครบแล้วครับ กับดักกับบ่วงนี่ กับดักสิบหลังนะครับ ก็ส่วนบ่วงเฮาสิบหลังครับ มาสรุปผลงานเช้านี้ครับ เช้านี้ได้สองแต้มนะครับเป็นหนูขาว เป็นผลงานของกับเล็กนะครับรอบเช้านี่ สองตัว สำหรับมือคืนก็ได้ตัวหนึ่งนะครับได้บังเอฟไง เป็นผลงานของบวงนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ สำหรับเช้านี้เขาก็ได้แค่สองแต้มนี่แหละครับความหมานของเขา มันเครื่องกับดักเขาก็หน่อยครับเครื่องใส่ไม้เก่าเขาจะเอาน้ำ ก็พอได้อยากได้กินครับ อ่าฝากติดตาม ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้เขยเมืองดอกบัวนะครับ แล้ว คลิปหน้าที่พาไปหายังกินก็ รอชมรอติดตามนะครับฝากกดติดตามให้เขยเมืองดอกบัวนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ